ราสภานัง ราทโยโพ ทเวส ตินายกา เต ปิ หัง เกเตมุนา สิเสติตหังปธรรมโม ทวิระเนโหปิโตไมหังสัพพคุณากโรหะเตอนุโร โท สา โตจะเตโกโยคาเมอัลลจวานาเกไวหังอาโสนาอุอาจมาภา เตสเตเมโก กเสเสปะโสมุขวาสโปโรสินทโกไมทยังปาโปอังจเอสิเทอาเตชนะเตติรกามมาเสสาสิติมหาเทราวิจิตาชินสาวกาเอเตสิติมหาเทราชิตวันโตชิโนรสาชลันตาสิระเตเชนะอังคมังเกสุสันติตารัตนังปุระโตอาสิตาคิเนเวตโสตกังอาชากังปัจจโตอาสิวาเมอังคุลิมาลกังขันธโมรปริตันจะอาตานาติยโสตกังอากาเสชทนังอาสิเสสาปาการสันติตาชินานา นาวรสังยุตตาสาตาปาการรังกตาวาตเปตาติสัญชาตาปาหิราชาตุปัตวาอเสสาวินยังยันตุอนันตชินเตชะสาวสโตเมสกิเจนะสทาสัมพุทธปัญชเรชินปัญชรมาชามิวิหารันตังมหิตะเลสทาปาเลนตุมังสาเพเตมหาปุริสาส ภาหิเจวมันโตสุภูโตสุราโคชินานุภาเวนะชิตุปันทโวธรรมานุภาเวนะชิตาริสังโฆสังฆานุภาเวนะชิตันตรายโยสัทธัมมานุภาวะปาริโตจารามิชินปัญชเร ติ
อิมินา สักกาเรนะ พุทธังอภิปูชยามิ อิมินา สักกาเรนะธัมมังอภิปูชยามิ อิมินา สักกาเรนะสังฆังอภิปูชยามิ บทกราบพระรัตนตรัย อรหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนะมัสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ บทขอขมาพระรัตนตรัย วันทามิพุทธัง สัพพะเมโทสัง ขมะทะเมพันเต วันทามิธัมมัง สัพพะเมโทสัง ขมะทะเมพันเต วันทามิสังฆัง สัพพะเมโทสัง ขมะทะเมพันเต บทสวดไตรสารคม พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ บทสวดถวายพรพระ อิติปิโส อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจรณสัมปันโน สุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธัมมสารถิ สัตตาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติ สวากขาโตภควตาธัมโมสานทิติโก อากาลิโก เอหิปัสสิโก โอปนยิโกปัจจตังเวทิตโพวินยูหิติ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ญายะปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยะทิทังจัตตาลิปุริสยุคานิอัตถปุริสปุคาลาเอสะภควโตสาวกสังโฆ อาหุนยโย ปาหุนยโยทักขินายโยอัญชลีกรณิโย อนุตตรังปุญจเขตัง โลกัสสาติ บทสวดชัยปริต มหาการุณิโก นาโถ หิตายะสัพพะบานินัง ปุเรตวาปารมีสัพพา ปัตโตสัมโพมุตตมัง เอเตนะสัจจวัชเชนะ โหตุเมชยามังคะลัง ชยันโต โพธิยามุเล สักยานังนันทิวัฒโน เอวังอหังวิชโยโหมิ ชยามิชยมังคะเล อปลาชิตะปลังเก สีเสปัตตะวิโปกะคะเล อภิเสเกสัพพพุทธานัง อคัปปโต ปะโมทติ สุนัขตังสุมังคลัง สุปปาตังสุหุตทิตัง สุขโนสุมุหุตโตจะสุยิทัง พรหมจาริสุ ปะทังขินังกายกัมมัง วาจากัมมังปะทัง ขินัง ปะทักขินังมโนกัมมัง ปะนีทิเตปะทักขิเน ปะทักขินานิ กัตตวานะ ละพันตเถปะทักขิเน นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ศรีสหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชา ธัมมบูชา สังฆบูชา อัคคีทานัง วรังคันธัง สีวลีจะมหาเถรัง อหังวันทามิทูระโต อหังวันทามิทาตุโย อหังวันทามิสัพพโส พุทธธัมม สังฆปูเชมิ พระคาถาบูชาพระสีวลี สีวลีจะมหาเถโร เทวตานะละปูชิโต โสละโห ปัจจยาทิมหิ อหังวันทามิ ตังสทา สีวลีจะมหาเถโร ยักขะเทวาภิปูโต โสละโห ปัจจยาทิมหิ อหังวันทามิ ตังสทา สีวลีเถระคุณัง เอตังโสทิลาภัง ภวันตุเม คาถาปลดหนี้หลวงปู่ทวด นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะปลดหนี้ โมปลดหนี้ พุทธปลดหนี้ ทาปลดหนี้ ยะปลดหนี้ มีศีลมีทรัพย์ด้วยนะโมโพธิสัตโต
สัมปะจิตฉามินาสังสิโม พรหมาจะมหาเทวา สัพเพยขาปลายันติ พรหมาจะมหาเทวา อภิลาภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเม มิเตพาหุหติ โอพุทธัสสะ มานีมามะ พุทธัสสะสวาโหม สัมปติฉามิ เพ่งเพ่งพาพา หาหาลือลือ
นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ศรีสหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา อัคคีทานัง วรังคัน